เงินเยนของญี่ปุ่นที่อ่อนค่าอย่างหนักนะคะ กระทบกับธุรกิจหลากหลายแขนงเลยทีเดียว ที่ต้องแบกรับภาระอย่างหนักก็คือบรรดาร้านกาแฟเก่าแก่ หลายธุรกิจของญี่ปุ่นกำลังได้รับผลกระทบหนักจากเงินเยนที่อ่อนค่าต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น และแน่นอนว่าที่ต้องแบกรับภาระอย่างมหาศาลก็คือบรรดาร้านกาแฟอายุเก่าแก่ร่วม ห้าสิบ ปี ที่เมืองโคฟุจังหวัดยามานาชิแห่งนี้ เจ้าของร้านกาแฟวัย แปดสิบสอง ปีเผยค่ะว่าค่าเงินเยนที่อ่อนค่าทำให้ต้นทุนวัตถุดิบนำเข้านั้นเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเมล็ดกาแฟ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นนำเข้าจากบราซิล เวียดนามและโคลัมเบีย ซึ่งนั่นก็ทำให้ต้นทุนเมล็ดกาแฟนำเข้าของทางร้านเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ต้นทุนสินค้าอื่นๆก็เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องด้วยค่ะ ทำให้การดำเนินกิจการของร้านนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากในอนาคต สาเหตุดังกล่าวทำให้ร้านจำเป็นต้องปรับขึ้นราคาเครื่องดื่ม เพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุน จากเดิมกาแฟแก้วละ ห้าร้อย เยนก็ต้องปรับขึ้นมาเป็น หกร้อย เยน ในส่วนของผู้บริโภคเองก็มีความวิตกกังวลเช่นกันนะคะว่าถ้าเงินเยนยังคงอ่อนค่าอย่างฉุดไม่อยู่เช่นนี้ พวกเขาจะต้องแบกรับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหนักขึ้นผู้บริโภคบางส่วนมองว่านอกจากราคาอาหารพืชผักเครื่องดื่มที่เพิ่มสูงขึ้นแล้ว เวชภัณฑ์ก็เป็นอีกประเด็นที่สำคัญนะคะ ที่ทางการจำเป็นจะต้องเร่งพิจารณาแก้ไขปัญหาข้าวยากหมากแพงในขณะนี้ด้วยค่ะ